ถ้าอยากรู้จักมากับเรา five minutes to know.
สวัสดีครับ พบกับรายการ five minutes to know เป็นรายการที่ผมจะเอาคนที่ผมรู้จักมาให้พวกคนรู้จักภายใน ห้า นาที แม้มันจะไม่ ห้า นาทีแล้วก็ตามครับ วันนี้พบกับคนในอีกกลุ่มที่ผมรู้จักนะครับ ผมดีใจมากที่ได้เจอเขา ผมเจอเขาที่งานคอนเสิร์ตแล้ว สร้างความสัมพันธ์ลึกๆด้วยกันครับ ขอเรียนเชิญคุณการครับผม
เย้สวัสดีค่ะ
ครับ วันนี้เป็นไงบ้างครับเนี่ย มา
สนุกค่ะ สนุกมาถ่ายงาน
มามาถ่ายงานก็ถือวิสาสะ
ได้อัดเลยรอมานานแล้ว
อ่านพอดแคสต์พอดีครับผม โอเค ผมเริ่มคำถามแรกเลยนะฮะ
โอเคค่ะ
หนังเรื่องแรกที่เปลี่ยนชีวิตของคุณคืออะไรครับ
โห อืม ใช้เวลาได้ปะ
ใช้ใช้เวลาได้ใช้เวลาได้ ไล่มาไล่มาเยอะๆเลยก็ได้
ยากจัง
เออมันยากจริงว่ะใครมันถามวะ
ChatGPT ไอ้เหี้ยเราว่าหนังมันแบบถ้าวงการหนังคือวงการคนดูหนังหรือว่าวงการคนทำหนัง
โอ้โห industry ของหนัง วงการหนังอะ
อืมเราว่ามันแบบมันสนุกอะเออ
คนทำหนังอะ อ่าฮะ
มันดูเป็นแบบคือแบบพอคิดแบบมันดูแบบเล่าเรื่องที่แบบจะไม่มีอยู่จริงบนโลกได้คือแบบวันหนึ่งมึงคิดแบบเออแม่งกูอยากทำเอเลี่ยนว่ะก็แค่เขียนบทแล้วก็ทำฉายมันดูแบบเหมือนโลกอยู่ในมือเราอะเออ
อือฮึ อือฮึ
ใช่เราอยากทำอะไรสักอย่างให้คนได้ดู
อืมแล้วเราคิดว่าเรื่องอะไรอะ
ใช่ ยากว่ะอืมขอคิดก่อนนะ
อ่าฮะตอนเด็กๆก็ได้
แมแมรี่เซปปี้ปะ
เออแมรี่ซับปี้
รู้สึกว่าเป็นเป็นหนังเรื่องแรกที่แบบทำให้แบบชอบดูหนัง
เออ
เออเออใช่ใช่
เออมันไว้ไว้มันให้กัสมากเลยความแบบร่าเริงแล้วแรนดอม
เออไม่งง
เอ
<laughs> หนังไม่งงสัตว์
อ นั่นแหละเฮ้ยแต่ไว้คุณให้มากเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมแล้วแบบรวมตัวกับรวมตัวกับคุณฟ้า
เออ <laughs> นี่นี่เหมือนยูริฟ้าเหมือนแฮปปี้เอ้ยไม่ใช่แฮปปี้แมรี่
แล้ว เออ โอเคครับโอเคคำถามต่อไปครับคุณมีเพลงหรือวงดนตรีที่เหมือนเป็นเพลงประกอบชีวิตไหมฮะ
เราเป็นตอบเป็นแนวเพลงได้ไหม
ได้ได้ได้
แล้วว่าเพลงโฟก
อ่าเพลงโฟกบ๊อบดิลันเอานั้นคันทรีคันทรีเอออ่าฮะยกตัวอย่างเพลงหน่อยฮะ
เพราะว่า เหรอวะ เออ ที่ศูนย์สี่เจ็ด
อ่าฮะ
อะ Abandoned House
อ่าฮะ
เออเซรีน่าอะไรแบบเนี้ย
เอา
นภัสเออ
เลยครับคิดว่าไงฮะ
รู้สึก รู้สึกมันเหมือนกับชีวิตเราดีแบบว่า เนื้อเพลงมันชอบพูดถึงแบบความไม่แน่นอนอะไรแบบเนี้ยเออ
อ่า
ใช่ใช่ใช่มันมีความแบบเป็นไว้ที่แบบใจเย็นๆไปเรื่อยแบบไปเรื่อยๆไม่เร่งรีบอืมอืม
เออเออเออ สู้ชีวิตอะไรแบบนี้มันแบบมันจริงนะเพลงมันจริงอ่ะเนื้อเพลงมันจริง
ใช่ใช่ใช่
เขาเหมือนเขาผ่านตรงนั้นมาแล้วแล้วเขาเลยเอ่อ
ใช มันเลยเป็นเพลงที่แบบอยู่ในทุก background ของชีวิตเราอ่ะเออ
เออเออเออไปครับแล้ว
ใช่
background ข้างหลังนี้ก็จะเป็นเพลงโฟกเก่านะฮะ
<laughs> เอาดีมาก
<laughs> สวัสดีปีใหม่แล้วโอเคฮะอันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะแต่ว่าเป็นเพลง
อืม
background เฉยๆผมไม่ได้ตัดต่อเลยนะอันนี้สถานที่จริงโอเคครับคำถามต่อไปครับหนังสือหรือภาพยนตร์ที่ทำให้คุณมองโลกเปลี่ยนไปคือเรื่องอะไรโอ้โหคำถาม
เอ้ยอันนี้อันนี้มีเมษาลาตะวัน
โอ้โหอเมริสาลาตะวันครับผม
เออมันเกี่ยวกับเด็กคนหนึ่งที่มันรู้สึก fit in กับสังคมเลยเรียกตัวเองว่าเป็นพวกตัวประกอบ
อ่าฮะ Wallflower อะไรเงี้ยเออเออ
เออ เออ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 ใช่ใช่มันก็จะเล่าถึงเรื่องการแบบการใช้ชีวิตของตัวประกอบอ่ะเออ
เป็นไงฮะ อ่าอ่าอ่า
ใช่รู้สึกว่า
อืม
มันจะมีจุดพีคในเรื่องแต่ว่าเราไม่อยากเล่าเราอยากให้ทุกคนไปอ่านกันเองแต่รู้สึกว่ามันแบบหนังเรื่องนี้มันทำให้เราแบบตกตะกอนอะไรสักอย่างกับชีวิตได้มากขึ้นเออเออ
อ่า โอเคมันเหมือน The Perk of Being a Wallflower มันคล้ายๆเคยดูปะ
ไม่เกี่ยวกับอะไร
มันเกี่ยวกับไอ้ที่มันเป็น The Smith แล้วแบบเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวส่งมาให้ดู
ได้ได้ได้เออ
โอเค
<laughs> เออแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งมันถึงแท่งถ่าน
<laughs> เป็นไง
มันเกี่ยวกับอันนี้น่าจะเคยเล่าให้เพื่อนฟังไปหลายรอบแล้วแต่ว่ามันเกี่ยวกับนักวาดภาพนักวาดภาพนูดที่ไปจ้างให้คนเขียนหนังสืองานศพของตัวเอง
อ่าฮะ
เออแล้วมันมันมีประโยคนึงในเรื่องที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรวะจำไม่ได้แต่มันแบบมัน
โอ้โห ว้าว
feel แบบคำว่า blue hour อ่ะมันคือเหมือนแบบเป็นช่วงเวลาที่ท้องฟ้ามันจะแบบไอ้นี่ปะ
เศร้าอ๋อฟ้า
เออมันจะเป็นท้องฟ้ามันจะเป็นสีฟ้าใช่ใช่มันมันก็บอกว่าเขาเหมือนว่ามันเป็นช่วงเวลาที่สวยที่สุดของวันอืมมันก็เหมือนประมาณแบบให้โฟกัส
อ่าฮะ อ่าฮะ Golden Hour
ไม่ blue hour
อ๋อวอ <laughs> เฮ้ย
เออให้โฟกัสกับสิ่งตรงหน้า
เออเออเออ
ใช่ใช่
สุดยอดคำถามต่อไปฮะแรงบันดาลใจและกระบวนการทำงานเวลาคิดอะไรไม่ออกคุณมีวิธีดึงตัวเองกลับมายังไงครับแบบ
ไม่รู้อ่ะเราเป็นพวกแบบคิดออกก็ทำเลย
เออเออ
เออเออใช่ว่าใช่ว่า
เออ
ใช่ใช่
ผม ผมชอบไอ้นี่ถ้าเป็นผมผมแบบผมมัวแต่คิดแล้วผมไม่ได้ลงมือทำแบบคุณอ่ะมันก็มันก็หาย
เออ ใช่ใช่เราก็เป็นเพราะงั้นแบบคิดออกปุ๊บจดจดแล้วทำ
มีคน ทำเออโจโจทำ
ทำเลย
โอเคฮะ
ใช่ใช่
ในสายตาคุณอะไรทำให้ผลงานเป็นของคุณฮะ
อีเขาถามดิ มันก็คือความเป็นตัวเราที่เราอาจจะเอามาจากคนอื่นอีกทีนึงแต่สุดท้ายทุกอย่างมันก็แบบหลอมรวมให้แบบงานเป็นของเราอะ
เออ
เออ
ผมว่านะอย่างถ้าถามผมกับคำถามเมื่อกี้อะผมจะตอบได้เลยว่าแค่ผมเขียนชื่อไว้ตรงนั้น
เออก็
<laughs> ก็เป็นของผม โอเคครับมีใครที่เป็นต้นแบบหรือเป็นคนที่คุณอยากเดินตามรอยไหมฮะหรือว่าอยากสร้างมันเอง
เสด็จพ่อหนูไม่เอาไม่เอาไม่เอา
<laughs> เด็ดเด็ดพ่อโดนแล้วไหมฮะ
เออใครดีนวพลก็ได้
อ่านวพล
ใกล้ๆเออ
ครับผมถ้าถามผมผมผมก็นวพลแต่ว่า
ใช่ปะ
ผมชอบเป็นเอกว่ะช่วงนี้คุณควรดู ลาไลฟ์นิวเวิร์ส
อ๋อเออเคยเห็นก็ว่าคนคน
ใช่มันดีมาก
ยังไม่ดู
เพลงมันเพราะมากอะนวพลยังชอบอ่ะ
อยากดูเอ้ยแล้วก็คนนี้สันติแต้พานิช
อ๋อสันติเออเออ
ใช่ใช่รู้สึกงานเขาแม่งแบบโคตรเอกลักษณ์โคตรโคตรแบบโคตรสันติอ่ะ
เออ เออ
ใช่ใช่อยากทำงานให้ได้เหมือนเขา
ผมเคยอ่านแบบคอมเมนต์เขาด้วยช่วยบริจาค donate เพื่อเป็นค่ากาแฟห้าบาทก็ได้ครับ <laughs> เฮ้ย
น่ารักว่ะ
เออ
เออ
นะครับถ้าได้สร้างหนังสร้างหนัง <laughs> ถ้าได้สร้างหนังเกี่ยวกับชีวิตคุณคุณจะเล่าเรื่องอะไรในนั้นฮะ
อืมถ้าเป็นแซกแซกจะเล่าอะไร
เราว่าเหงาเอ้ยเล่าผมว่าผมเล่าเกี่ยวกับพ่อเว้ยผมผูกพันกับพ่อแล้วก็อาจจะมีแม่นิดหน่อย
อ๋อ
ผมมันแบบเอาอะไรที่ผูกพันแล้วผมเอาไปลงในนั้นอะให้มันเหมือนแบบเป็น memory core อะเข้าใจป่ะเออแล้วคุณอะ
เออเออเออ After Sun
เออแบบนั้นอะ feel นั้นเลย
เอ้ยนี่เนอะอาจจะทำการ์ตูนโชเน็น
การ์ตูนโชเนนอะเออ
ไล่ตามความฝัน
ดันดาดัน
เออเออแต่มันก็สนุกนะ
สนุกสนุกผมชอบ
ใช่มาก
แต่อย่าเอาแบบจูจูเสือ
อืม
<laughs> โอเคฮะถ้าคุณมีเวลาแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงในชีวิต
โอเค
จะใช้เวลาทำอะไร
อยู่กับแมวปลูกต้นไม้นอนอ่านหนังสือดูวันพีซให้จบ
โอ้ยโอ้ยเออแต่คุณก็จะพลาดนะตอนจบ
ก็ก็ดูคูณสองเอ้ยหมายถึงว่าดูถึงตอนล่าสุดได้จบไม่ได้เพราะช่วงนี้ดูวันพีซอยู่
เออ โอเคแต่ถ้าเกิดว่าตายไปภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงคุณก็ไม่รู้นะวันพีซคืออะไรน่าเสียดายน่าเสียดายน่าเสียดาย
เออ เออเสียดายว่ะ แล้ววันพีซคืออะไร
<laughs> ไม่บอกครับเดี๋ยวติดเรทเดี๋ยวมันติดเรท
spoiler alert
เขาบอกตูดนะมีโอ้ย
วันพีซคือตื่น
โอ้ยแต่มันลงได้นะพูดแบบเมื่อกี้มันลงได้นะมันไม่ติดเรทนะเพราะมันยังไม่มาตรวจมั้ง
เออ เออ
โอเคครับใช่ในอีกสิบปีข้างหน้าคุณอยากสร้างอะไรให้โลกจดจำว่าอันนี้นะครับคือฉันเองเนี่ยกูพูดแบบนี้กูต้องไปตัดนะ
เอา
กูกูพูดแบบ
ไม่รู้อ่ะไม่อยากให้คนจดจำตัวเองอ่ะอยากให้คนจดจำสิ่งที่เราสร้างไว้มากกว่า
อ่าฮะ
เอออยากนึกว่าคงเป็นงานมั้งงานหนังสักเรื่องก่อนตาย
อืม
เออหนังที่เป็นตะโกนว่าแบบคัดอย่างเงี้ย
เชี่ยอันนี้มันคือกัดป่ะ
เออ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 ใช่ใช่
เออ เอออยากมี feel นั้นบ้างนะแบบเชี่ยแบบโคตรกัส
เออแบบคนนี้แหละกำกับแม่งหนังแม่งดีจัด
โคตรเอ้ย เออ แบบเจออะไรเงาๆแล้วแบบเฮ้ยเชี่ยโคตรนวพล
เออเอา
อะไรแบบเนี้ย <laughs> no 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 โอเคอะ คำถามต่อไป คุณคิดว่างาน original มีจริงไหมฮะ
ไม่มีจริง
เพราะอะไรฮะ
ไม่รู้ถ้า เรื่องอะไรวะ ขอเวลา
โอเค
เรียบเรียงคำพูด ก็คือ ถ้าในสมัยเนี้ยเราคิดว่าแม่งไม่มีจริงเพราะสุดท้ายแบบ ที่พูดเป็นแบบ original original สุดท้ายมันก็คือแบบการแบบรวมเอาสิ่งที่มีอยู่แล้วอะมาทำให้เป็นของตัวเอง
อืม อืมอืมอืม
ซึ่งเราจะเรียกได้ว่าแบบมันเป็น original จริงเหรอในเมื่อเราก็แบบหยิบนิดหยิบหน่อยมาจากของคนอื่นอยู่ดีอะ
อืม
เออ
ผมว่าชีวิตเนี่ยมัน เราเราก็ไม่ original ตั้งแต่เกิดแล้วนะเพราะเรา
อืม
ได้จากพ่อแม่มาเรื่อยๆจนหลอมตัวเราเออ
เออเออใช่ใช่ใช่สุดท้ายสิ่งรอบข้างมันก็จะหล่อหลอมตัวเราให้เป็นตัวเรา
อืม
มันไม่ได้มีอะไรที่แบบ เป็นของเราจริงๆตั้งแต่แรกอะ
อืม
เออ
เอาแล้วถ้าอย่างนั้นผมบอกว่ามันรวมทุกอย่างจนกลายมันเป็นเราแล้วมันเรียกว่า original ไหม เออเข้าใจปะ หลอมรวมจนเกิดกลายเป็นแบบหนึ่งอ่ะ
อืม ก็
ก็มันคิดได้หลายมุม
ก็ส่วนก็ ก็เราก็ว่าไม่อะก็เป็นตัวเราแต่เราก็แบบ
เออ เออ เออหยิบยืมคนอื่นมาอยู่ดี
เออเออหยิบยืมคนอื่นมาใช่ใช่ใช่
อืมอืม โอเคครับ คำถามพิเศษนะครับ ใน
อันนี้คืออะไรไม่มีเตรียม
ไม่มีเทียม คุณคิดว่า ในโลกหนังการ์ตูนหรือว่าอนิเมะคุณคิดว่าตัวละครไหนที่เหมือนกับคุณฮะ อุ้ยก็ตอบไปแล้วดิ
พวก พวกไม่แล้วพวกพระเอกพระเอกโชเนน
เอาพระเอกโชเนนตัวอะไร
มันจะเป็นตัวที่แบบสดใสสดใสหน่อยพลังบวก
อือหือ
เออมึงว่าเหมือนปะ ไม่ไม่กูไม่รู้เว้ย
แป๊บนึง ว่ามึงเหมือนแมรี่นี่แหละแมยูริแมรี่อ่ะ
เหรอ
เออ
เออก็ได้อยากเหมือนลูฟี่อ่ะไม่เป็นไร
ยังเหมือนลูฟี่เหรอ
เออ แต่
เอาอ่ะฮะเอาต่อ
ก็แมรี่ก็ได้ลูเออ
เออยูริอ่ะ
ใช่ใช่เหมือนยูริ
อะไรคุณคิดคุณคิดว่าอะไรอ่ะ
มัน
สักตัวโชเนนสักตัว
มัน
<laughs> ลูฟี่
ยูอยากอยากเหมือนชอปเปอร์ว่ะ <laughs> มันน่ารักมันกลมๆอ่ะ
เออชอบ เออ
เออเออเออ
คุณเคยผ่านโดจินไหม
ใครก็ต้องเคยปะอันนี้ลงได้ปะเนี่ย
ลงได้
เหรอ
เขาไม่รู้ด้วยซ้ำดูจินคืออะไรอ่ะ
อ๋อ
ก็จริง
ใครๆก็ต้องเคย ช่วงเวลาอยากรู้อยากเห็น
เฮ้ยครับ อะไรรู้นู่นนี้ฉันก็พังอะไร
ฮะ
เฮ้ยมันมีจริงชอปเปอร์อ่ะลองดูไอ้เชี่ยมันลงมันลงได้ป่าวะ
ได้ดิ
ลงได้ปะ
เซนเซอร์ติดติด
มันมันไม่รู้หรอก
เออ
มันไม่มีสมองหรอก Spotify อ่ะ
<laughs> เอ ไอ
ครับโอเคครับชอปเปอร์นะครับ
ช็อปเปอร์
โอเคครับผมผมอยากถามอะไรคุณเพิ่มเติมเพราะว่ามันแค่สิบเอ็ดวิเองสิบเอ็ด สิบเอ็ดนาทีสิบเอ็ดนาที
อ๋อโอเคโอเค
อันนี้เป็นคำถามที่ ไม่ได้ให้คุณไปก่อนนะแต่ว่าผมอยากถาม
เออ
นี่นี่
อะไร
ถ้าต้องอธิบายตัวเองด้วยประโยคเดียวคุณจะพูดว่ายังไง
เพี้ยน
ดี โอเคครับ มันมันเร็วดีเนาะคำถามมันเร็วดีเนาะ
เออ
นี่นี่นี่คุณเชื่อในเรื่องพรหมลิขิตหรือทุกอย่างเกิดจากการลงมือทำไหมครับ
อืม คืออะไรขออีกทีขออีกที
คุณคุณเชื่อเรื่องความพรหมลิขิตปะล่ะแบบ โชคชะตา
เชื่อเชื่อเชื่ออินยอนอินยอน
เอออินอินอินยอนเออเออ
เออเออเออ
พาร์ทไลฟ์พาร์ทไลฟ์
เชื่อเชื่อเราเราว่าแบบมันไม่มีอะไรถูกเอ้ยทุกอย่างมันถูกกำหนดมาอยู่แล้ว
อืม
เออเออเออ
อืม วาสนาเนาะ
ถูก
นี่คำถามนี้ความสำเร็จในสายตาคุณหน้าตามีอย่างไรฮะ เนี่ยกูต้องไปตัดอีกแล้วเพื่อนเนี่ยมาเกี่ยวเกี่ยวโอ้
ไม่มีอ่ะก็ เราไม่รู้สำหรับมึงเป็นไงความสำเร็จ
ความสำเร็จเหรอ
เออ
กูติดแบบมองชอบมองคนรอบข้างอยู่อะแบบ
หรอ
กูถ้าเกิดกูทำอะไรสำเร็จกูต้องแบบให้คนรอบข้างก็มีความสุขไปด้วยอะเข้าใจปะ
เออเออ
แบบ กูลงโพสต์ story แบบ ไอ จี ที่แบบมีคนตลกได้อะเนี่ยกูสำเร็จแล้ว
เออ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 
ไอ้ฟ้ามันโคตรเก่งเลยแบบกูลงทีแล้วขำตลอดเลย
ใช่ มันตลก
ล่าสุดอะ story ร้อนร้อนร้อน
เออเออเออใช่ใช่
ก็ตลก ฟ้ามันแบบตลก
ไอ้มันธรรมชาติเออ
ตลกคาเฟ่อะเออแต่เขาเออ สุดยอดคนนี้ โอเคครับ
กูยังไม่ตอบ
เออมึงตอบว่าอะไรอ่ะ
ไม่ก็ก็ไม่ได้โฟกัสความสำเร็จอะมันไม่รู้อ่ะก็แค่ใช้ชีวิตให้ดีที่สุดเออ
อืม เออเออว่ะ เออสุดยอด
เออเออเออ
ผม คุณผมอยากเล่าเรื่องอันนี้ตอนกลางวันพ่อผมไม่นี่มาพ่อผมเล่าเรื่องว่า
ทำไม
อะไรสักอย่างเกี่ยวกับการปล่อยวางมันเกี่ยวกับเนนกับเกอิชาเว้ยมันมีเนนอยู่สองคน
เออ
แล้ว
อันนี้คือ setting ญี่ปุ่น
ไทยไทยไทย
แล้วมันเกชา
เขามาเที่ยวมั้ง
อ๋อ
โอเคก็คือมีเนนสองคน แล้วก็เกอิชาหนึ่งคนใช่ไหมแล้วเกตอนนั้นวันฝนตกมากแล้วพื้นมันเปียกแล้วเกอิชาข้ามถนนไม่ได้
อืม เออ เออ
เนนเห็นเนนหนึ่ง คนแรกอ่ะ ไอ้นนนนกับโป้งก็ได้อ่ะฮะ
เออเออ
นนก็ไปอุ้มเกอิชาข้ามถนนไปเว้ย
เออ
แล้ว ไอ้โป้งอ่ะ โป้งก็เห็นเนนแล้วตอนเนนนนกลับมาแล้วเนนโป้งก็บอกว่า
เออ
เนนทำตัวไม่ดีเลยนะเนนต้อง เดี๋ยวไปฟ้องอะไรนะเขาเรียกอะไร
หลวงพ่อ
เออหลวงพ่อให้สึกเดี๋ยวนี้
เออ คือเออ
แล้วเนนนนก็บอกว่า ดูสิ เรา อุ้มเกชาไปนู่นแล้วแต่ เนนโป้งอ่ะยังเอาเกชามาอยู่นี่อยู่เลย
อืม เออ
มันหมายความว่าอะไรมันหมายความว่า
ก็คือ อ่ะพูดก่อนพูดก่อน
พูด การปล่อยวางไงแบบมันจบไปแล้วอ่ะ
ใช่ มันจบไปแล้วแล้วก็ยังดึงกลับมาอยู่เลยเออ
เออ นั่นแหละ มันเหมือนชีวิตอะเนาะ
ใช่ ใช่ใช่
เราพูดอะไรวะ
ไม่ก็ก็ถูกก็ถือมากไปมันก็หนัก
อืม
เออ
ผมผมอยากมีแบบโมเมนต์แบบนี้ผมพูดคุยอะไรแบบนี้ผมก็เลยมันไม่ได้เป็นคำถามนะแต่
อืม เออเออเออคุยไปเรื่อย
เหมือนเล่าเรื่อง นี่แหละ มีฉากไหนในหนังหรือเพลงที่คุณรู้สึกว่าสมบูรณ์แบบที่สุดจบแบบดีที่สุดไหม โอ้แม่งไม่มีอ่ะ <laughs> หนังแต่ละเรื่อง
เออ
ผมว่าแมรี่ว่ะแมรี่จบดี เฮ้ยแมรี่จบสวยมากเลยนะ
เออเออใช่ใช่
แบบอบถ่าย
เอ้ยแต่แมรี่สุดท้ายเรื่องมันก็พูดถึงการปล่อยวางเหมือนกันนะเราว่ามันมันคือ coming of age เว้ย
อืมอืมอืม ใช่ใช่
ใช่ใช่
ทุกอย่างมีไปอ่ะอนัตตา
ใช่สุดท้ายมันเราก็ต้องแบบโตใช้ชีวิต
อืม
อืม
คิดว่าเรื่องไหนอะ
ไฮคิว
ไอคิวอ่ะจบไงวะ เราไหม
ก็ก็จบที่เด็กทุกคนโตโตไปทำตามความฝันของตัวเอง
อ่า
มันมันคือแบบสิ่งที่มีจบแบบมีความสุขอะเออ
เออเออเออ
ใช่ใช่ใช่
คำถามสุดท้ายแล้วมามา อะไรคือสิ่งที่คุณอยากให้คนสัมผัสได้จากผลงานของคุณ
เอิ่มถ้าตอบมันจะดูเสี่ยวปะ
เอาลองเออพูดได้
เออ
มาบอก
ไม่รู้เราอยากให้ คนได้รับ ความรักจากผลงานของเรา เออเออเออใช่
อือฮึ อือฮึ
ถ้างานถ้าถ้าเรามีงานสักเรื่องเรารู้สึกว่างานของเรามันจะต้องเป็นงานที่แบบสามารถปลอบโยนคนอื่นได้อ่ะ
เออเหมือนภาพกอดอ่ะ
อืม ใช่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 แบบว่า เราไม่อยากให้แบบเป็นงานที่ดูแล้วจะแบบไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเหลืออยู่ตัวคนเดียวบนโลกอ่ะอืมอืมอืมใช่
อืมอืม นั่นแหละครับ
อยากอยากให้เป็นงานที่คนดูแล้วรู้สึกว่าอยากมีชีวิตอยู่ต่อ
อืมเชื่อจบสวยนะครับ
ใช่ใช่ใช่
จบสวยมากครับวันนี้ก็เป็นโอกาสพิเศษขอบคุณคุณกัดมากๆครับแล้วก็
ใช่
ผมก็อยากถ่ายคนอื่นอัดคนอื่นในแก๊งต่อนะครับก็หาเวลาว่าง
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ฝากถึงคนในแก๊งนะครับถ้าเกิดว่ามาฟัง
ก็ คิดถึงรีบรีบรีบเรียนจบแล้วรีบไปเที่ยวด้วยกัน
โอเคครับ
เทอมเออ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณกันมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณแจ็คกี้เจอกัน
นะครับพบกับเสียงคอเบาๆ
<laughs> เฮ้ยเราเป็นสวยจริง
<laughs> ไปครับ
และนี่คือ five minutes to know.